สวัสดีค่ะ ช่อง Majung คนบ้านบ้านจ้า วันนี้พามาเที่ยววัดเขมานะจ๊ะ วันนี้มากับเพื่อนๆอีกสามคนนะคะ ขอขอโฟกัสไปที่เพื่อนสักคนสองคนนะคะ อีกคนนึงเขาจะแบบว่าเป็นตากล้องค่ะ เขาไม่ใช่เพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากับคุณโอบและคุณมดเฉยๆค่ะ
เฉยๆค่ะวันนี้งานฟรี
ค่ะ ค่ะ ปีเท่าไหร่คะ
มากับพี่ก็คือฟรีตลอด ฟรีมากับพี่ก็คือฟรีตลอด
โอ้โห ค่ะ อ่า ฝาก
ไม่น่ามากับพวกมึง
ค่ะ ฝากถึง เอฟ ซี ทางบัวใหญ่นะหน่อยนะคะ พี่ พี่หนึ่งสุภาพรแล้วก็ผู้บ่าวขายหมู แล้วก็ผู้บ่าวขายไก่ ไก่สด เอ่อ ร้านไก่อุภาอุไรพรนะคะ ไก่สดอุไรพร แล้วก็ ฝากถึง เอฟ ซี ทางบ้านเสมาเจนิดนะคะ เจนิดเสมาใหญ่ แล้วก็ทุกคนทางบ้านเสมา เดี๋ยวจะกลับไปวันที่ จะกลับไปวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ เดือนหน้าหนึ่งถึงเจ็ดตุลานี่พ้อกันแท้ๆยายนงยายหนูดค่ะ พ้อกันเพราะว่าแม่นอย่างบ่ค่ะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ รถไฟค่ะ ตั๋วไปกลับเรียบร้อยกลับชัวร์หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ เจอกัน ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปเบิงงานบุญนี่มีอย่างแน่เขากะ ส่วนมากก็จะเป็นงานบุญแบบว่าบ้านๆเฮานะคะ อาหารตามสั่งหรือว่าขายพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆ ของกินเล่นกินหยังย่างย่างกับผู้บ่าวกับมวนค่ะ <laughs> แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ มีไหนมหมู เฮ้ยไหอย่างเฮ้ย
นม
นมหมูค่ะ นมลูกหมูค่ะ แล้วก็แม่หมูค่ะ หมูน้อยค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ไปค่ะ มะม่วงค่ะ โอ้ยน้ำลายไหล
จ้าจ้าใส่ด้วยกันไม่แยกค่ะ
ขายยังไงนะ
ถุงใหญ่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวซื้อไปกินโชว์ เดี๋ยวจะซื้อไปไปกินโชว์นะคะ กินแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวจะซิมเบิ่งก่อนนะคะ ขอซิมหน่อยนะคะ
อืม อืม ใหญ่ไปหน่อยนะค่ะหรือเอาปลาร้าแซ่บคะ มีปลาร้าแซ่บค่ะนี่กะปิหวานค่ะ
เดี๋ยวขอชิมปลาร้าอีกรอบหนึ่ง
ค่ะชิมเลยค่ะ
ชิมเก่งค่ะคนนี้คือชิมแบบจนอิ่มอ่ะ
แซ่บทั้งสองอ่ะ เอา อันนี้แล้วกันเพราะเพื่อนเป็นคนไทยค่ะ ผมเป็นคนอีสาน แซ่บหลายค่ะ
เป็นคนไทยที่ขาดปลาแดกบ่ได้คือกันค่ะ
หลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บ
สำเนียง
ค่ะขอบคุณค่ะอร่อยจ้า
เอามาตั้งแต่ค่ะบอกม่วงเนี่ย มาจากไหนคะเนี่ยมะม่วง
ค่ะมามาจากอ่าสุราษฎร์
สุราษฎร์มาไกลนะคะ
แถวนี้ไม่มีนั่นค่ะไม่ไม่มี
จากใต้ค่ะ
เขาเรียกมะม่วงเบาใช่ไหม
ม่วงเผาค่ะ วันนี้ถุงใหญ่ด้วยนะคะ ถุงเล็กหมดค่ะ
อ๋อได้ขอบคุณ
แม่ค้าใจดีขอบคุณค่ะ ใส่มันไปค่ะไอ้อ้วนๆเนี่ย
ต่อไปจะเป็นคุณโอจัดการนะคะ มอบเงินค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ อุ้ย ขอขอจับหน่อยนะคะ น้องน่ารัก
น้องบอกว่าร้อนแล้ว น้องร้อน ไปค่ะเงินเราถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้คุณโอเขากำลังมองหาของกินเขาโฟกัสของกินอยู่
ตอนนี้เขากำลังหาของกิน ก็คือหิวไปหมดค่ะ เห็นอะไรก็หิวไปหมดร้อยหนึ่งไม่
<laughs> ตอนนี้เริ่มตาลายแล้วค่ะ
ไม่น่าพอค่ะ งบสามร้อยของเราไม่น่าพอ
ก็คือ ร้อยหกสิบนี่ซื้อหมูเขาไปตัวไม่ได้เลย
ตอนนี้คาดว่างบสามร้อยที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกน่าจะไม่พอนะ เพราะว่าคนเสื้อขาวก็คือเห็นอะไรหิวไปหมดค่ะ ตอนนี้คือเลือกไม่ถูก
แม่ไปนั่งดีนะพี่มินนั่งใช่ไหมดิแม่อย่างเงี้ย
หันมาพูดอะไรกับเราหน่อยค่ะ
ดิฉันเป็นซุปตาค่ะ ขายไปค่ะ อย่ามาจ้อฉันนะคะ
<laughs> อย่ามาจ้อจะมาแจ๋ค่ะ มารยาทดีงามมาก
อันนี้เหรอ จะกินอันนี้เหรอ
มาค่ะ เจอหรือยังคะ
จะจะกินไหม
คุณคุณต้องจัดการเองนะคะ
เอาของคาวก่อน
เทปเย็น เอาไปเอาของเรา
คุณโอเรื่องค่ะนับก่อนค่ะ
น่าจะเท่ากัน
เท่ากันไหมคะ
นึกว่าเอาเอาเงินมาเอาของไป
หรือว่า
วัดเขมาภิรตารามเมื่อค่ำคืนวันสุดท้ายแห่งทุกคืน
อันเดียวอันเดียวนะคะ
นะตอนนี้ก็กองประชาสัมพันธ์ไทยก็
จ้ะ
นะเคลียร์เต็มที่นะครับวันนี้นะครับเคลียร์เต็มที่
ยี่สิบบาทค่ะ กล่องละยี่สิบ กินไหม
ตอนนี้ก็
รอรอรอพี่เล็กดิ
ใกล้จะหกโมงแล้วนะ แปดนาฬิกา
อันไหนดีนะขอให้ลูกก่อน
นะครับ
คุณมดต้องการอะไรคะ
ก็ คนผู้คนก็หลั่งไหลก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับเข้ามา
พี่เล็กอยากกินนะ
ในลานบุญลานกุศลวัดเขมาภิรตาราม
โอ้ยอันนี้ดีกว่าค่ะหลายใจค่ะ
มาวัดเขมามีแต่ความสุขความ
จ่ายตังค์หน่อยค่ะ
ข้างหน้า
เกษม
เท่าไหร่คะ
เลย
นะครับเหมือนกับชื่อวัด
สิบบาทค่ะ
งบสามร้อยคงจะหมด
เขมาเขมัง
เพราะว่ายังไม่สุดซอยก็
ความสุขความเกษมเนี่ยมีแต่ความสุขความ
ไปแล้วใส่
ขายยังไงคะกล่องละสามสิบค่ะ กล่องละสามสิบบาท
กล่องละสามสิบบาทค่ะสามสิบบาทเท่านั้น
ทองคำเนี่ยมันมาจากคำว่าสุวรรณ
เยอะๆขนมปังค่ะ
สุวรรณก็คือทองคำ
ดาวแบบรวมหรือว่า
เป็นอัญมณ
แล้วแต่คุณโอีว่า
ถ้าแบบนี้มีทุกอย่างแบบนี้ไม่ไม่เค็ม
นะครับหรือว่าสิ่งบ่งบอกถึง
เอาทุกอย่าง
สิ่ง มีคุณค่ายิ่งใหญ่
มีเยลลี่ช็อกโกแลตหวานเค็ม
นะ สิ่งที่มีคุณค่าและยิ่งใหญ่ นะครับ
คุณโอเลือกฝอยทองนะคะ
ก็
สามสิบบาทค่ะแล้วเจอสามสิบบาทกับลูกค้าได้ถูกกว่าค่อยให้จ้ะ
เมื่อปิดทองนะ ก็ จะได้มี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงกิ่งก้อง ผิวพรรณผ่องใส เปล่งปลั่งรัศมี
ได้ค่ะสามสิบบาทก็คือเอานี้ไปด้วย
นะครับ ก็ว่ากันนะครับหรือจะอยากได้เป็น
ไม่ใช่ล้อเล่นหยอกหยอก
หยอกแม่ค้านะคะ
ดังปัญญา
คุณโอนิสัยไม่น่ารักเลยค่ะหยอกแม่ค้า
เนี่ยปัญญาเฉลียวฉลาดแสงสว่างนำทางก็นั่นนะ
เหลืออีกร้อยหนึ่ง
ไป
สี่สิบบาท
กราบ นะ พระบรมสารีริกธาตุใต้องค์พระมหาเจดีย์ เราก็มีพระคุณเจ้านะครับคอยประเคน
วันสุดท้ายแล้วแถมไหมคะ
ยืนเหงาอ่ะ
น้ำ พระพุทธมนต์ให้
เจ้าของคลิปยืนเหงาทำไมคะ
ว่าไงคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้าน
ยืนเหงา ยืนเหงาทำไม
นะ
มาอีกรอบเหรอนี่จะสุด
ก่อนจะกลับบ้าน
แม่แม่แม่ค้าสุดสวยค่ะแม่ค้า
แล้วนะ แม่ค้าสุดสวยนี่ได้ลงยูทูบแล้วนะ
เป็นสิริมงคลนะครับ
ลงลงยูทูบนะอย่างเงี้ยวันสุดท้ายแล้ว
เป็นสิริมงคล
แถมอ่าใจดีค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่อะไรคะ
แม่ค้าใจดีแถมค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณพี่อ๋อยนะคะปกติขาย
พี่อ๋อยนะคะ ฝากร้านด้วย
ขายตามงานเนี้ยจ้ะ
ตามงานนะคะ เจอพี่อ๋อยที่ไหนก็
ตลาดประชาชื่น ตลาดประชาชื่น
มาชื่นโอเค ใกล้ๆเราค่ะ
ลูกชิ้นย่างนะคะ ไม้ละห้าบาท
ขอบคุณค่ะพี่อ๋อยสุดสวยค่ะ
ห้าบาทเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะเหลือหกสิบบาทนี้ทำอะไรคะ